สวัสดีครับ solution สุดท้ายที่เรานำมาจัดแสดงในงาน Manufacturing Expo สองพันสิบสี่ นะครับ วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง นี้ วันนี้เป็นวันที่ สอง นะครับ เหลือเวลาอีก สาม วันนะครับ ยังไงก็เชิญชวนผู้สนใจเข้ามาดู solution แล้วก็ Product จาก Wecon นะครับ จากประเทศจีน ซึ่งบริษัท SMK เป็น distributor ตัวแทนจำหน่ายครับ ตัว solution นี้นะครับเราเราจัดแสดงก็คือเรามีหน้าจอ HMI นะครับของ Wecon ที่สามารถเอ่อเอ่อผลิตให้เป็นลักษณะของ OEM นะครับ อ่าลูกค้าที่อยู่ในประเทศไทยสามารถสั่งเราผลิตตัว touch screen ได้นะครับ ภายใต้แบรนด์ของลูกค้าเองได้หรือว่า OEM นะครับ แล้วก็ solution นี้เราเราเราทำการเชื่อมต่อกับตัว HMI ครับ เชื่อมกับตัว Inverter นะครับ เชื่อมกับ PLC นะฮะแล้วตัวนี้เรายกตัวอย่าง system นี้เราสามารถสั่งอินเวอร์เตอร์ผ่านหน้าจอตัวนี้โดยการสื่อสารแบบ Modbus ยกตัวอย่างผมจะทำการกด Start Inverter อย่างเงี้ยครับ ตัวอินเวอร์เตอร์เองก็จะทำงานเห็นไหมครับก็จะมีตัวตัวเลขวิ่ง รวมถึงหน้าจอก็จะแสดงตัวเลขทั้งหมดนะครับ มีตั้งแต่ค่าต่างๆ แรงดันไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าต่างๆ torque ความเร็วมอเตอร์ต่างๆ แสดงบนจอนี้ แล้วก็ยังสามารถดูได้ตรงนี้ได้ สมมติว่าผมต้องการเพิ่มความเร็วเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะครับเอ่อตัวอินเวอร์เตอร์เองเองก็จะ up speed ขึ้นไปที่ ห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับ โดยเราสั่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะแสดงผลบนบนบนตัวนี้บน HMI ได้นะครับ เรายังสามารถเชื่อมตัว power meter นะครับอ่าเชื่อมต่อกับตรงนี้นะครับ แล้วก็พ่วงมาที่เอ่อหน้าจอนี้ได้ด้วยนะครับ รวมถึงทั่วไปเราอยากสามารถสั่งสั่งการสั่งเดินสั่งหยุดนะครับ หน้าจอเห็นไหมฮะจะหน้าจอตัวนี้จะแปรผันไปตามปุ่มกดของเราได้ด้วยนะครับนะครับ อย่างตัวตัวอย่างหน้าจอตัวนี้ครับ ก็จะแสดงแรงดันไฟฟ้าจากตัวนี้นะครับแรงดันไฟฟ้าอ่าสองร้อยยี่สิบโวลต์นะฮะอ่าตรงนี้ครับเอ่อถ้ามาดูบนจอจะสะดวกกว่า โอเค เห็นนะฮะแรงดันไฟฟ้าสามเฟสสองร้อยยี่สิบโวลต์สามสายนะครับ มีกระแสไฟฟ้า มีความถี่ ก็ดูได้ผ่านโปรโตคอลเดียวกัน แล้วเราเราสามารถสั่งการ PLC ได้นะครับ แล้วก็ solution ข้างบนครับ จะเป็น solution ที่เรานำมานำเสนอก็คือการจัดการฟาร์มขนาดใหญ่ ตัวนี้เป็นการดูแลฟาร์มนะครับ ขนาดเอ่อใหญ่เลยก็คือ สามสิบสอง โรงเรือนนะครับ เราใช้ระบบการจัดการน้ำการผสมปุ๋ยนะถ้าเราถ้ามาซูมดูตรงนี้เราจะเห็นว่าเรามีเรามีชุดอ่าผสมปุ๋ยทั้งหมด มี EC ค่า pH ควบคุมได้ปริมาณน้ำในถังนะครับ แล้วก็ปริมาณอ่าอุณหภูมิของน้ำเย็นนะฮะพวกนี้จะเป็นฟาร์มนะครับที่ต้องใช้ต้องใช้น้ำเย็น ถ้าเราสังเกตว่าตัวไหนทำงานอย่างเช่น auto mode auto mode นะฮะ auto mode auto mode สังเกตว่าถ้าตัวไหนเราเราทำเนี่ยอุณหภูมิของน้ำเย็นจะจะเย็นนะฮะ สิบเก้า องศาเซลเซียส อันนี้คือ solution ของระบบ IoT ที่เรานำมาเป็นแพลตฟอร์มสำหรับเอ่อการดูแลการจัดการน้ำขนาดใหญ่นะครับ เป็นต้น ส่วนอันสุดท้ายเลยครับ อีกนิดนึงครับ อันสุดท้ายจะเป็น PLC น้องใหม่นะครับ เป็น PLC ขนาดเล็กรุ่น แอล เอ็กซ์ หนึ่ง วี นะครับ ซึ่งเป็น PLC ที่ราคาประหยัดออกแบบมาให้เล็ก แล้วก็ราคาถูกนะครับ สามารถเชื่อมกับเอ่อตัว เอ่อ IoT รุ่นใหม่รุ่น อาร์ อี Series อาร์ อี Series เป็นเป็น เอช เอ็ม ไอ ที่ทำงานได้ออฟไลน์และ on cloud นะครับ on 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 ออฟไลน์ก็คือเราสามารถใช้เว็บเบราว์เซอร์เชื่อมต่อกับ IoT Gateway ตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องออกอินเทอร์เน็ต หรือเราอยากออกอินเทอร์เน็ตก็จะมีเชื่อมต่อผ่านแพลตฟอร์มแบบนี้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น พี แอล ซี เอ่อ เอช เอ็ม ไอ เอ่อ IoT รุ่นใหม่นะครับ จะทำงานได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับ ก็คือรุ่น อาร์ อี Series เดี๋ยวซูมมาใกล้ๆครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ อาร์ อี Series จะเป็นเป็น IoT ขนาดเล็กทำงานแบบ two in one ออฟไลน์และออนไลน์ได้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ มี Serial Port คุยกับ พี แอล ซี ได้หลากหลายยี่ห้อ มี LAN คุยกับ พี แอล ซี ห้า ยู เอฟ เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ ห้า ยู ได้ Siemens ได้หรือ พี แอล ซี ใดๆก็ตามมี สองร้อย กว่าโปรโตคอลเชื่อมผ่านตัวนี้ได้นะครับ เป็นต้น ส่วนตัวนี้จะเป็นรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ก็ทำงานเชื่อมผ่านอินเทอร์เน็ต ได้เท่านั้นนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ